ฟังก์ชันที่2
ปรับหันหน้าเข้าหากันเพื่อเป็นแบบนั่งกินนั่งอะไรกับเพื่อนๆ
เอาหัวหมอนออกแล้วนะครับ
ก็เราก็ หัวหมอนออกแล้วเราก็ดึงอันนี้เป็นพนักพิงแทนนะครับ พนักพิงเราก็เอามากลับเป็นที่นั่งแทน กับทิศทางแบบนี้
ถ้าอย่างนั้นจะต้องมีโต๊ะด้วยใช่ไหมฮะ
มีโต๊ะด้วยครับผม
เดี๋ยวพี่โอ๊ตอาจจะเหนื่อยช้าๆก็ได้นะครับ <laughs> พอดีร้อนด้วยนะร้อนด้วยนะครับอากาศร้อนมาก
<laughs> ร้อนด้วย เดี๋ยวเอาโต๊ะมาก่อนนะครับตัวซ่อนอยู่ข้างหลังครับผม
โต๊ะนี่กับโต๊ะกับเก้าอี้นี่มาด้วยกันไหมครับหรือว่าเราต้องซื้อต่างหากหรือว่าทำต่างหากครับ
โต๊ะนี้พี่เอกทำต่างหากครับ
อ๋อครับ
ทำต่างหาก แล้วก็จะ กางขานะครับ เดี๋ยวนะ
ถ้ามันไม่มีสองขาครับ
อันนี้เป็นขาญี่ปุ่นฮะ